ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ โอ้โหกำลังเพลินเลยนะฮะ อยู่กับ Mercedes-Benz S-Class นะครับ เอส ห้าร้อย อี มันหรูหรานุ่มนวลนะครับ เหมือนกับนั่งอยู่ในเครื่องบิน Business Class เลยเนี่ย มีทั้งหูฟังนะ มีรีโมท มีจอด้านหลังแยกต่างหากนี่ แล้วถ้าเกิดสมมติว่ามีคนขับส่วนตัวนะครับ เราก็นั่งแบบสบายๆเลย และที่สำคัญนี่เห็นไหมด้านหน้าปรับหัวหมอนไม่บดบังทัศนวิสัยทั้งคนนั่งและก็คนขับด้วยนะฮะ ดีมากๆเลยเอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันอ่ะมันดีแล้วมันเพลินจริงๆเลย คันนี้เป็น Mercedes-Benz เอส ห้าร้อย อี นะครับ เป็นรุ่น Executive นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ รถเนี่ยคันนี้เอางี้ก่อน ถ้าใครเคยได้ดูไลฟ์ติดตามอยู่บ่อยๆ จะอ้นจะมีรถส่วนตัวก็คือ Cayenne หนึ่งคันนะครับ แต่คันนี้ก็คือว่าได้ขาย Cayenne ไปให้ให้กับพี่คนหนึ่งนะครับ แล้วแล้วพี่นะครับ เขาก็เอา เอส ห้าร้อย คันนี้มา turn แลกกับอ้น อ้นก็เลยเป็นคันนี้ได้เอามา test ใช้งานไป หนึ่ง สัปดาห์นะครับ แล้วเดี๋ยวอ้นจะเล่ารายละเอียดให้ฟังด้วยว่าใน หนึ่ง สัปดาห์ที่ได้ใช้ เอส ห้าร้อย อี เนี่ยมันดีอย่างไรบ้างและมีอะไรที่แบบประทับใจมากๆเลย อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ประทับใจอันดับแรกเลยคือเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซิน วี หก นะครับ สามพัน ซีซี แรงม้ารวมกับมอเตอร์รีดออกมาอยู่ สี่ร้อยสี่สิบสอง แรงม้า ศูนย์ถึงร้อยทำการได้ดีอยู่ที่ ห้าจุดสอง วินาที top speed สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สเปคเฉพาะเครื่องยนต์บอกได้เลย ไม่ได้หนีจาก Cayenne เลยนะครับ บอกได้เลยว่าดีมากๆ แต่สิ่งที่มันแตกต่างกันก็คือว่าใน S-Class ได้ในเรื่องของความนุ่มนวล เพราะว่าระบบช่วงล่างเป็นถุงลม แล้วถูกเซตมาให้เป็นรถ luxury car นะครับ ก็คนละแนวแล้วก็คนละสไตล์นะครับ ในตอนขับ Cayenne บอกเลยครับ อาจจะมีปื๊ดปาร์ตปื๊ดปาร์ตพอมาเป็น S-Class อ้นกลายเป็นสายแบบสายขับชิลนะครับ ขับเพลินๆนุ่มๆนะฮะ คนนั่งไปด้วยนะ แค่นั่งเบาะหน้าก็ยังหลับเลย แล้วคิดดูถ้านั่งเบาะหลังเหมือนกับตอนเริ่มต้นคลิปที่อ้นนั่งให้ดูนะครับ เพลิดเพลินจำเริญใจมากๆนะครับเอาละฮะในคันนี้มีออปชันอะไรเด่นๆกันบ้างนะครับเราไล่กันมาดูนะฮะในโฉมปี สองพันสิบหก คือตัว Plug-in Hybrid ที่มีการแก้บั๊กจากในโฉม เอส สามร้อย BlueTEC ที่เป็นดีเซลไฮบริดแล้วนะครับเพราะว่าในตัว BlueTEC เนี่ยมันก็ยังมีสิ่งที่ยังไม่ได้พัฒนานะครับพอมาเป็น Plug-in นะครับจากตัว เอส สามร้อย BlueTEC กลายมาเป็น เอส ห้าร้อย อี Plug-in Hybrid นะครับสิ่งที่เพิ่มเลยก็คือว่าแบตเตอรี่เขาถูกเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอันนี้คืออันดับที่หนึ่งส่วนอันดับที่สองวิธีสังเกตง่ายๆครับสังเกตจากไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกที่เรียกว่า เอ็ม วาย สองพันสิบหก ก็คือกรอบไฟหน้าสีฟ้าแบบนี้นะครับแล้วเขาจะมี Daylight คาดแบบนี้ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าที่เรียกว่า แอล อี ดี Intelligent Light System ก็คือปรับไฟสูงต่ำอัตโนมัติและปรับเลี้ยวตามถนนด้วยนะครับนี่คือตัวเอกลักษณ์ของตัว เอส ห้าร้อย นะครับโฉมกระจังหน้านะครับก็จะเป็นลายเป็นสไตล์หรูนะครับมาพร้อมด้วยขออนุญาตใช้ศัพท์ศัพท์แบบ <laughs> ศัพท์แบบสมัยตอนโอ้เด็กๆอ้นเห็นเห็นรถเบนซ์อ่ะแล้วเห็นโลโก้อย่างเงี้ยขึ้นมาจากฝากระโปรงอ่ะตอนเด็กๆเราไม่มีตังค์แล้วเราก็เรียกมาแล้วรถรถมีเสากระโดงกระโดงเรือมาแล้วนะครับตอนเด็กๆนะเห็น S-Class เข้ามานี่โอ้โหโดดเด่นมากนะครับเอาละฮะเราไปดูล้อกันนะครับล้อคันนี้ได้ล้อสิบเก้านิ้วนะแต่สิ่งที่อ้นส่วนตัวแล้วกันนะอ้นชอบเนี่ยก็คือมันออกสปอร์ตไม่ได้ดูแบบดูแบบเขาเรียกอะไรอ่ะดูแบบหรูจ๋านะนะฮะเนี่ยออกเป็นสปอร์ตแบบนี้นะครับนี่คือส่วนตัวชอบแล้วก็คาลิปเปอร์เป็นสีฟ้านะครับในคันนี้พี่เจ้าของเก่าเพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาสี่เส้นนะครับดังนั้นใครได้ไปนี่สบายเลยเนี่ยแล้วใส่ตัว Continental มาด้วยนะครับยางแบบเกรดพรีเมียมเลยนะฮะหลังคาได้หลังคา panoramic glass roof เต็มบานนะครับแล้วก็เปิดรับอากาศได้ระบายอากาศได้นะครับเราไปอยู่ไปดูด้านท้ายรถกันนะครับด้านท้ายรถเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นนะนี่ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้นะครับหล่ออ่ะผมว่าหล่อแล้วก็ปลายท่อเป็นทรงใบไม้ออกคู่สองข้างนะนะครับฝาท้ายเนี่ยปึ๊บก็นุ่มนวลรถอ้นใช้เองแน่นอนใช้มาหนึ่งสัปดาห์นะครับของยังอยู่แบบนี้นะฮะโอเคเราก็เวลาปิดเนี่ย soft close แบบนี้ด้วยนะครับอันนี้คือด้านท้ายเนาะอ่ะทีนี้เราไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมในฝั่งคนขับก่อนแล้วเดี๋ยวอ้นพาไปเพิ่มเติมขยี้เพิ่มเติมในส่วนที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังว่ามันมีออปชันแบบไหนบ้างนะครับอ่ะก่อนเข้าเนาะประตูดูดนะ นี่นะฮะประตูดูดสี่บานพร้อมกับฝาท้ายด้วยนะครับ ภายในนะเป็นสีเบจ luxury หรูมากๆนะครับเบาะหนัง Nappa แท้ทั้งคันนะครับใน S-Class นะครับแล้วก็เป็น two-tone นะครับตัดออกมาค่อนข้างสบายตาเวลาเราขับรถทางไกลเนี่ยกับ S-Class เนี่ยอ้นบอกเลยว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าอึดอัดเพราะว่ารถส่วนใหญ่ที่ที่เจอกันตามท้องตลาดเนี่ยภายในก็จะเป็นสีแบบโทนเดียวนะครับอันนี้เป็น two-tone นะครับแล้วก็ในคันนี้วิ่งมาเท่าไหร่กันนะครับเรามาดูนะฮะปึ๊บเดี๋ยวอ้นให้ดูพอดีว่าอ่ะโอเควิ่งมา แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบสาม กิโลนะครับแล้วก็อันนี้เพิ่งเข้าศูนย์ Mercedes-Benz มานี่อยากให้ดูตรงนี้พี่เขาแบบดูแลรถดีมากนะครับนะฮะเข้าศูนย์มาตอนที่ แปดหมื่นเจ็ดพัน รถวิ่งมา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับก็เท่ากับว่าวิ่งไป สองพัน โลนะครับแล้วก็ next service ก็คือ เก้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ กิโลหรือเดือนสิบนะครับอ่าวันที่สิบเดือนสามปีสองพันยี่สิบสี่โหยาวๆกันเลยนะประวัติชัดเจนมากแล้วก็ตอนที่แกเอาไปเข้า service เนี่ยในคันนี้เนี่ยเอ่อมีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์มาแล้วนะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหลักๆคือคันนี้ใครได้ไปนะคุ้มมากคือทำมาให้ทุกอย่างหมดแล้วนะครับและที่สำคัญประกันชั้นหนึ่งคันนี้หมดเดือนเมษาปีหน้าเอาง่ายๆคือแบบโหพร้อมมากๆอ่ะนะฮะอ่ะทีนี้มาดูรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเนาะสิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือพวงมาลัยเนี่ยเขาจะค่อนข้างพอดีแล้วก็แม้กระทั่งอ้นเองอ่ะเป็นคนขับใช้งานเองนะระยะในการจับเนี่ยมันจะพอดีมือเลยแล้วก็ปุ่มด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเล่นฟังก์ชันส่วนตรงนี้ก็จะเป็น volume ต่างๆนะครับแล้วก็จอหน้าเนี่ยเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับเป็นเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะฮะเราก็เลือกได้ว่าจะให้เขาแสดงผลแบบไหนและพอมาหน้านี้อ้นอ่ะเพิ่งเติมเต็มถังไปนะครับตอนเติมเต็มถังเนี่ยเล้งเฉพาะตัวน้ำมันนะครับมันบอกเลยว่าสูงสุดเนี่ยได้อยู่ประมาณห้าร้อย ห้าร้อยสี่สิบกิโลนะครับแล้วก็ตัวไฮบริด plug-in hybrid นะครับวันที่อ้นชาร์จเต็มนะ plug-in hybrid เนี่ยมันจะโชว์ range ด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับวันที่ชาร์จเต็มมันสามารถหนึ่งชาร์จเนี่ยวิ่งได้อันนี้คือแบบของจริงนะยี่สิบแปดกิโลแต่ตอน Cayenne เนี่ยชาร์จเต็มเนี่ยอยู่ประมาณ Cayenne ปีสิบห้าเนี่ยชาร์จเต็มเนี่ยอยู่ประมาณสิบ สิบแปด สิบแปดกิโลนะครับดังนั้นเนี่ยก็พูดถึงแล้วเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างแบบประหยัดน้ำมันนะครับแล้วก็หน้าจอฟังก์ชันต่างๆรองรับ Apple CarPlay นี่แล้วก็มีกิมมิคตรงนี้เพิ่มนะครับตรงนี้นะ ตรงเนี้ยถ้าเราวางของก็เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าจะวางแก้วนี่ก็เพิ่มเติมแล้วก็สามารถที่จะใส่ ซี ดี ฟังเพิ่มเติมได้ ส่วนตรงนี้ก็ปรับแอร์แล้วก็มีนาฬิกา Mercedes-Benz หรูๆตรงนี้ ส่วนการควบคุมจะควบคุมได้ สอง แบบ ตรงนี้เป็นระบบ Touch Pad นะครับ แล้วก็เป็นระบบ Manual Joy แบบนี้นะครับ ช่วงล่างนะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้จากกดตรงนี้เลย ได้หนึ่ง step นะครับ เวลาอ้นเข้าห้างที่แบบชันๆอ้นก็จะกดนะครับ แล้วก็โหมดในการขับขี่เลือกได้ทั้งหมดนะครับ มีตรงนี้นะครับ เดี๋ยวนะอ่าโหมดมันยังไม่ขึ้นนะครับ ต้องต้องปิดประตูให้หมด ก็จะมีเอ่อมี Eco Plus Eco แล้วก็ Sport มีแค่ สาม โหมดในการขับขี่นะครับ แล้วก็มีโหมด Hybrid นี่โหมด Hybrid เนี่ยก็ต้องปิดประตูเช่นเดียวกัน ไม่เป็นไร ในโหมด Hybrid ก็จะมีให้เลือกเป็น Hybrid Auto นะครับ แล้วก็ e-Power e-Power คือขับด้วยแบตเตอรี่อย่างเดียวนะครับ แล้วก็มี e-Charge นะครับ อันนี้คือระบบของการขับขี่นะฮะ เอาละฮะ เดี๋ยวมาดูช่องเก็บของด้านข้าง ก็จะมีช่องเก็บของด้านข้างประมาณนี้นะครับ อ่า ให้ดูประมาณนี้ แล้วก็ลายไม้ตรงเนี้ยผมชอบมากเลยนะ เป็น brown brown oak นะครับ เป็นไม้โอ๊กสีน้ำตาลนะครับ มันๆนะครับ ไม่ได้เป็น black piano นะครับ แล้วก็หลังคาเนี่ยฮะ ถ้าขับคนเดียวกลิ่นเยอะๆก็ปรับตรงนี้เปิด เปิดหลังคา โอ้โหบานใหญ่มากอะ่ะ คือหลังคาบานใหญ่มาก แล้วก็ปิดนะครับ พอปิดเสร็จปุ๊บแล้วก็ปิดม่านนะฮะ ก็กดอีกทีนึง ก็ปิดม่าน ส่วนตรงเนี้ยปิดเปิดม่านด้านหลัง work มากนะฮะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราไปเล่นฟังก์ชันด้านหลังเพิ่มเติม เพราะว่าใน S-Class เนี่ยฟังก์ชันด้านหลังเนี่ยคือเยอะมาก ทะลุทะลวงเลยนะครับ ก่อนที่อ้นจะเข้าไปแล้วกันนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย โดยฟังก์ชันของเบาะผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ซึ่ง S-Class เขาออกแบบมาให้นั่งสบายที่สุดในเบาะ สี่ ตัว ในตรงนี้ก็จะมีตัวรองน่องเหมือนตัว Business Class เลย เห็นไหมครับ รองน่องขึ้นไปยาวๆแบบนี้นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้เก้าอี้ตัวหน้านะครับ เขาก็ยังสามารถที่จะให้เราเลือก control นี่เห็นไหมถ้าเรานั่งหลังเราก็เลือก control จากเก้าอี้เก้าอี้ตัวหน้าให้ขยับขึ้นไปอีกก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็มีเบาะอุ่นเบาะเย็นเลือกได้นะครับ แล้วก็มีม่านม่านหลังเป็นเขาเรียกว่าเป็น electric sunroof นี่ขึ้นแบบนี้ม่านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็ลงแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้คือม่านอันนี้เลย ม่านกระจกหลังนะครับ เห็นไหมอ่ะขึ้นปิดไปแล้วอ้นปิดลงอีกทีนึง นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ ตรงนี้คือปิดม่านหลังคา นี่เฉพาะด้านหลังเข้าไปดูเลยฮะใกล้ๆกัน ม่านหลังคา ด้านหลัง เปิดให้ดูอีกทีนะ นี่ฮะ โหฟังก์ชันผมว่าคือถ้าเรานั่งในเบาะหลังซ้ายเนี่ย มันมีอะไรให้เล่นเยอะมากและที่สำคัญตัวเบาะนะเดี๋ยวดูตำแหน่งตัวเบาะให้ดีตรงนี้กับตรงนี้นะ มันจะปรับได้แบบนี้เลย นี่ เหมือนเหมือน business class เลยนี่เราบอกว่าเข้าไป แบบนี้ โอ้เยี่ยม บอกเลยว่าเยี่ยมยอดมาก นะฮะ แล้วก็หัวหมอนนะ หัวหมอนก็คือใช้ตัวขนเป็ด นะครับวัสดุข้างในเนี่ยเป็นขนเป็ดนุ่มๆเมื่อกี้ตอนเปิดคลิปมาแล้วอ้นนอนอ่ะ แบบมันนุ่มมากเลยนะครับตรงนี้นะเท่านั้นยังไม่พอนะครับ ภายใน สามารถเล่น ซี ดี Changer ของตัวเอง แยกต่างหากได้นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะเลือกเล่น มีเดีย นะครับเรดิโอของตัวเองได้นะครับตรงนี้นี่ นะฮะควบคุมจากรีโมทตรงนี้ได้นะและเท่านั้นยังไม่พอถ้าต้องการแบบส่วนตัวจริงมีชุดหูฟังมาให้อีกสองคู่อ่าสองสองหูนะครับคือสำหรับจอใครจอมัน และมีที่เก็บไวน์ด้วยนะ ไม่รู้ว่ามองมุมไหนเห็นอ่ะอ้นขยับให้แล้วกันเข้ามา มาดูนะฮะนี่นี่นี่ที่เก็บไวน์ แบบนี้เลย แล้วก็อ้นไม่ได้เก็บไวน์อ้นก็เอาหูฟัง นะครับพับแบบนี้ปั๊บปั๊บ นี่เอาหูหูฟังพับแบบนี้เนาะ แล้วก็เก็บ แบบนี้ แล้วก็ยัดเข้าไป ปั๊บเก็บส่วนตรงนี้เอาไว้เก็บรีโมท นะครับ โอ้โหเพลิดเพลินมากที่สำคัญเก้าอี้มี ไอโซฟิก นะครับ นี่ใครมีครอบครัวมีคุณหนู ไอโซฟิก ได้เลย ออปชั่นเยอะมากไป เราไปดูราคากันดีกว่านะฮะ คันนี้ราคาเป็นอย่างไร ได้ test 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 ใช้มาหนึ่งสัปดาห์คือบอกได้เลยว่าประทับใจมากนะครับอัตราการบริโภคน้ำมันก็ดีนะครับความนุ่มสบายก็ดีมากๆนะครับคันนี้กับโมเดล Mercedes-Benz เอส ห้าร้อย อี ปี สองพันสิบหก นะครับรถ Benz Thailand Service มาครบๆนะครับ สนนราคา จัดไปเพียงหนึ่งล้าน เก้าแสนห้าหมื่นบาท สภาพพร้อมใช้งานแบบนี้นะครับ ย้ำนะ คันนี้เพิ่งเปลี่ยนยางใหม่มาสี่เส้น เพิ่ง service ใหญ่มานะครับ แล้วก็ service ครบดีลอีกทีคือ เก้าหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ ที่สำคัญคือประกันชั้นหนึ่งหมดเดือนเมษา ปีหน้า ดังนั้นใครได้คันนี้ไปคือคุ้มมาก และที่สำคัญในราคานี้ เครดิตดีฟรีดาวน์กันไปเลยนะครับ ผ่อนสูงสุดนะครับ เจ็ดสิบสอง งวดตกงวดละ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบแปด บาทเท่านั้นเองนะฮะ ใครสนใจนะครับก็ทักทายกันเข้ามานะครับ กับเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 และเบอร์ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 วันนั้นพี่เอ๋มาแนะนำอัปเดตรถมือสองกันแล้วนะครับ แต่วันนี้อ้นจะมาย้ำเตือนว่าเรากำลังจะมีมหกรรม รถมือสองนะครับ งานมหกรรมรถมือสองในวันที่ แปด เก้า สิบ สาม วันของเดือนธันวาคม เดือนหน้านะครับ ที่ AEY Auto Import แห่งนี้นะครับ โชว์รูมเรานะครับตั้งอยู่ใกล้ๆกับแยกมีนบุรีนะครับ อยู่ตรงสถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส เศรษฐบุตรบำเพ็ญเลยนะครับ ใครไม่สะดวกในการขับรถมานั่งรถไฟฟ้ามาเลยช่วงนี้นั่งฟรีด้วยนะครับ มาลงที่สถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญเจอโชว์รูมเราเลยนะครับ และในวันงานบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่าจะมีรถมือสองนะครับ เป็นรถบ้านฝากขาย รถเทิร์นเข้ามารถสวยคุณภาพดีคัดคุณภาพหลากหลายเลยนะครับ ด้านหน้าของโชว์รูมหนึ่งด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ เราจะกางเต็นท์เนี่ยฮะ เราจะกางเต็นท์ด้านหน้าตรงนี้ แล้วจะมีรถพวกตระกูล เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งนะครับ หรือว่าเป็น เอส ยู วี ต่างๆ จะเรียงตรงนี้ทั้งหมดเลย ส่วนพวกรถซุปเปอร์คาร์แบบนี้จะอยู่ในห้องแอร์ในโชว์รูมนี้นะครับ แล้วก็วันนี้เองนะครับ เพิ่งมีรถเข้ามาใหม่ในโครงการวินวินวินเราอีก สาม คัน อ้นพาไปดูฮะว่ามีอะไรบ้าง คันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะฮะตอนบ่ายกับ Vellfire X Hybrid นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เจ้าของมือเดียววิ่งน้อยมากนะฮะ สีดำหายากแล้วนะครับ ใครสนใจก็เดี๋ยวทักทายเข้ามา เดี๋ยวอ้นแจ้งราคาอัปเดตกันอีกทีนะครับ หรือไม่ก็คุยกับน้องฝ่ายขายว่าสนใจคันนี้เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ อ่ะ พาไปดูด้านล่างครับ นี่ คันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรถยอดกตัญญูนะครับ กับ Alphard รุ่น Wellcab ซึ่งในในตัว Wellcab เนี่ยบอกเลยว่าณปัจจุบันเนี่ยสั่งยากมากๆแล้วนะครับ ถ้าใครมีคุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่ดูแลที่เรารักแล้วอยากให้เขาเนี่ยเดินทางไปกับเราแบบสะดวกสบาย โอ้แนะนำคันนี้เจ้าของมือเดียวออกสดนะครับ คันนี้มาดูนี่ฮะถามว่าเป็นรถยอดกตัญญูยังไงก็คือเขาจะมีเก้าอี้ไฟฟ้าแบบนี้สามารถยกขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็สามารถที่เอาเฉพาะตัวเก้าอี้เนี่ยเข็น ไปที่ต่างๆได้ด้วยนะครับใครสนใจคันนี้ก็ทักทายเข้ามาย้ำนะครับ Alphard Wildtrak นะฮะคันนี้นะครับสนใจทักเข้ามาและอีกคันหนึ่งเพิ่งเข้ามาสดๆนะครับอยู่ตรงนี้เลยในวันงานเนี่ยอ้นจะมีรถบางส่วนจอดอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีบางส่วนจอดอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ สี่ห้า คันนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่กับ Majesty นะครับโอ้โหถามกันมาเยอะมากเลย Majesty เพราะมันเป็นรถเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เป็น สิบเอ็ด ที่นั่งนะครับคันนี้ full size ไซส์ใหญ่กว่า Alphard Vellfire นะครับและใครกำลังมองหาเครื่องดีเซลไซส์ใหญ่ๆหรูๆนะครับ Majesty ตอบโจทย์มากนะสนใจก็ทักเข้ามาเพิ่งเข้ามาเหมือนกันเดี๋ยวยังไงรายละเอียดเพิ่มเติมจะให้ทางฝ่ายขายส่งไปให้นะฮะและด้านหลังอ้นคืออะไรฮะด้านหลังคือศูนย์บริการของเราดังนั้นถ้าจะซื้อรถมือสองนะครับคุณภาพดีอย่างเดียวไม่พอนะฮะยังต้องคำนึงถึงเรื่องของศูนย์บริการเรามีศูนย์ศูนย์บริการของเราเองนะครับไม่ว่าจะเป็น Alphard นะครับไม่ว่าจะเป็น Porsche ไม่ว่าจะเป็น Mustang เราซ่อมได้หมดนะครับก็อุ่นใจได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะกับเรานะครับครบวงจรแล้วก็มีอู่ซ่อมสีโตถังของเราเองด้วยนะฮะใครซื้อรถกับเราเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะครับและรถมือสองของเราทุกคันมี warranty ให้หนึ่งเดือนด้วยนะครับกับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่องควบคุมนะครับรับประกันโดยศูนย์เราเองเอาละฮะใครชอบแนวรถแบบนี้นะครับแวะมาดูกันนะครับวันนี้อ้นกล่าวคำว่าสวัสดีนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันไลน์หน้ากับ AEY Auto Import ครับและใครนะฮะที่เข้ามาคอมเมนต์กันเดี๋ยวอ้นขออนุญาตให้แอดมินทักนะครับหลังหลังอ่าหลังบ้านแล้วกันนะครับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันครับ